สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ คุณแม่ซนเยจิน หรือว่าคุณแม่ซุปตาคนสวยของเรา ก็มีผู้ติดตามแล้วแอบส่องในอินสตาแกรมของเธออยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าท้องลูกคนแรกของเธอเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของแฟนคลับมากมาย โดยกำหนดคลอดของเธอเนี่ยจะอยู่ราวๆเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2023 ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง ในงานอีเวนต์ซนเยจินก็ได้ปรากฏตัวผ่านวิดีโอคอลเพื่อพูดคุยกับพิธีกรนะคะ งานนี้จะเห็นได้ว่าว่าที่คุณแม่เนี่ยก็เปลี่ยนลุคใหม่ด้วยการตัดผมสั้นขึ้นนะคะ และเธอก็ดูมีน้ำมีนวลและรูปร่างที่ดูเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้ ภาพเธอนั้นก็ดูสวยงามในเดรสสีขาวจะเห็นว่าท้องก็เริ่มนูนออกมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าซนเยจินเธอเองก็ยังคงดูสวยและก็สดใสนะคะทำให้แฟนคลับตั้งฉายาให้เธอว่าแม่ที่ตั้งครรภ์ที่สวยที่สุดแหมสวยสดใสแบบนี้แสดงว่าคุณสามีดูแลดีแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมน่าอิจฉาที่สุดเลยค่ะและคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้และถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ABC บันเทิงด้วยนะคะและถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย